สวัสดีครับตอนนี้คุณในการ punpla.G กับผมครับผ่านมาไม่จริงครับผม และคลิปในวันนี้ครับเราจะมาทำเอฟเฟกต์ต่อสู้แบบในคลิป ติ๊กต็อก กัน ถ้าใครเคยเล่น ติ๊กต็อก นะครับแล้วเจอ ติ๊กต็อก คนนี้นะฮะเขาก็จะรีวิวพวกโมเดลแล้วก็ทำ diorama แล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆใช่ไหมซึ่งมันก็มีหลายคลิปเลยที่เขาทำเอฟเฟกต์แบบพวกปล่อยพลังหรืออะไรพวกนี้เป็นเปลวไฟเป็นคลื่นพลังเป็นควันอะไรพวกนี้ซึ่งมันสวยมากนะครับผมและผมชอบมากผมก็เลยลองไปศึกษาดูนะครับแต่ว่าก็ข้อมูลการศึกษามันน้อยมากเลยนะครับผมก็เลยลองไปทำงูปลาปลาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันน่าจะ work แล้วลองทำเล่นดูแล้วรู้สึกว่ามันสวยดีนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะ แล้วนี้ครับผมจะมาแชร์เทคนิคการทำเจ้าเอฟเฟกต์พลังอันนี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับได้รับประกันว่ามันทำง่าย มากๆนะครับแล้วเพื่อนๆจะชอบแน่นอนโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวครับ แล้วมันเริ่มกันเลยครับผมเดี๋ยวผมขอแนะนำอุปกรณ์กันก่อนละกันนะครับผมอุปกรณ์นะครับต้องมี5ชิ้นด้วยกันนะครับผมชิ้นแรกเลยนะครับก็คือไฟแช็กครับผมนี่ชิ้นนี้นะฮะถ้าน้องๆหนูๆดูคลิปนี้นะครับโปรดให้ผู้ปกครองช่วยทำนะจ๊ะอย่า ทำเองนะครับผมเพราะไฟมันอันตรายมากนะคะแล้วก็ชิ้นต่อมาฮะก็คือเทียนนะครับผมหรือว่าใช้เป็นเทียนอะไรก็ได้ไม่ต้องแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วชิ้นต่อมาก็คือสีเมจิกนะครับผมถ้าแนะนำดีๆนะก็คือไปเอาสีแบบเมจิกอันใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะผมแต่ทีนี้แถวบ้านผมมันไม่มีอันนั้นนะครับผมขี้เกียจสั่งจากแอปส้มด้วยนะฮะผมก็เลยเอานี้แก้ขัดไปก่อน20 บาทนะครับผมและชิ้นสำคัญมากเลยครับถ้าไม่มีชิ้นนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์เลยฮะก็คือ นี่ฮะอันนี้คือแผ่นพลาสติกใสนะครับผมแล้วหาได้จากไหนล่ะหาง่ายมากครับหาได้จากแมสพลาสติกใสนะครับผมหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นพลาสติกใสนะครับผมอันนี้มันมีกระดาษเคลือบอยู่นะต้องลอกออกนะครับผมจะใสๆแบบนี้นะครับผมโอเคนะอ่ะแล้วชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็คือ แท้ มันก็คือโมเดลที่เราจะเอามาเล่นกับเอฟเฟกต์นี้นะครับผมเพื่อเอามาจัดท่าจัดทางนะฮะถ้าไม่มีโมเดลนะฮะเราจะทำไม่ได้เลยนะครับเพราะเราจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเอฟเฟกต์ของเราอะจะไปใส่ยังไงติดตรงไหนหรือว่าทำอะไรยังไงนะครับซึ่งคลิปนี้ครับผมจะทำเอฟเฟกต์ตรงดาบครับผมให้เจ้า Red Flame เนี่ยเหมือนฟันดาบชึบอย่างนี้นะฮะแล้วมีไฟเหมือนเป็นผ่าอากาศแล้วมีไฟขึ้นนะครับผมตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเดี๋ยวมันจะเท่แน่นอนนะครับผมโอเคอุปกรณ์ก็มีประมาณเท่านี้นะครับย้ำอีกรอบนะ วิธีการทั้งหมดมีความอันตรายของมันนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเราจะทำการร่างแบบนะครับผมแต่ว่าเราขอเอาดาบมาเทียบหน่อยนะฮะร่างแบบนะ นี่เราร่างไปเลยนะฮะเวลาทำนะครับเราเผื่อแบบเผื่อพื้นที่หน่อยนะ แบบเผื่อพื้นที่ไปเลยนะครับผมแล้วก็เวลาทำนะครับแบบผมทำเป็นเปลวไฟใช่ไหมพยายาม ทำหยักให้มันเยอะๆนิดนึงนะฮะแต่ก็อย่าเยอะไปนะไม่งั้นมันจะเวลาแบบตัดมันจะตัดยากนะครับ ประมาณนี้นะฮะนี่เอาง่ายๆนะทำง่ายๆนะครับผมขั้นตอนต่อมานะฮะเราจะเอาสีนะครับทาทั้งหมดนี่เลยทาไปเลยนะฮะทาให้มันแบบทั่วๆเลยนะครับผม จะได้แบบนี้นะครับผมพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะฮะเราใช้กรรไกรตัดเลยครับซึ่งถามว่ามีกรรไกรไหมตอนนี้ไม่มีกรรไกรฮะเดี๋ยวใช้อุปกรณ์ข้างตัวตัดไปก่อนนะฮะ โอเคครับเมื่อกี้ผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะฮะคือขอเปลี่ยน marker นะฮะก็คือให้ใช้เป็นพวกนี้แทนนะครับมันจะดีกว่านะฮะเพราะว่า พวก marker 20 บาทที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้สีมันไม่ค่อยติดนะครับผมก็เลยผมเปลี่ยนแบบนี้นะแต่ว่าเสียดายนะฮะมันมีแค่สีฟ้านะครับก็เลยได้เป็นสีฟ้านะครับผมอ่ะก็จะได้รูปร่างทรงประมาณนี้นะครับผมโอเคใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะมันจะได้คมๆครับนี้ขั้นตอนต่อมาฮะเราจะต้องลนไฟกันครับผมโดยการลนไฟนะฮะเราก็จะใช้เทียนกับไฟแช็กนะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้นะฮะโปรดมีผู้ปกครองหรือว่า อย่าทำเองนะฮะอันตรายนะครับผมถ้าสมมติคุณยังเด็กอยู่นะครับผม นี่นะฮะขั้นตอนต่อมานะฮะเราจะค่อยๆเอาตัวนี้นะฮะลนแล้วก็ดัดไปเรื่อยๆนะครับให้มันเป็นทรงที่เราอยากได้นะครับผมจะดัดให้มันเป็นทรงแบบนี้นะฮะให้มันใส่กระดาบได้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคมันร้อนมากฮะต้องบอกว่ามันร้อนจริงๆนะฮะระวังมือด้วยนะครับผมเนี่ยโดนแล้วหนึ่งดอกฮะ มันก็จะทรงประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้พอใจในรูปทรงหรือว่ารูปทรงมันบิดเบี้ยวเกินไปนะฮะผมแนะนำให้เอากรรไกรเล็มๆหรือว่าตัดๆนะครับผมตอนนี้คือมันไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล็มๆตัดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอสคริปต์ไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือผมไปดัดแล้วก็แต่งเพิ่มหน่อยนะครับเสียดายนะฮะเสียดายจริงๆที่มันไม่ได้เป็นสีแดงนะครับผมเพราะว่าผมมีแต่ marker สีฟ้านะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมติดให้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะได้ feel ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยถ้าเป็นสีแดงมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับผมนี่เป็นแบบสีน้ำเงินเข้มเนาะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้มันก็อยู่ที่ฝีมือเพื่อนๆด้วยนะว่าเพื่อนๆจะทำได้เก่งขนาดไหนผมก็มีฝีมือก็ทำได้แค่นี้นะฮะผมนี่เป็นไงบ้างนะครับ นี่สวยไหมสวยไหม ถือว่าก็เอาไปเนียนๆเล่นได้อยู่นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ Photoshop เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน เป็นไงครับเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างมันง่ายไหมมันน่าจะง่ายอยู่นะแล้วก็ค่อนข้างจะไม่ยากมากแต่ก็ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะฝึกทำบ่อยๆมันถึงจะทำได้ใช่ไหมครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้มีอะไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook TikTok ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้รายการ punpla.G ก็จบลงไปแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ